มนต์รักอสูรตอนที่ 86 เดือนสาม ทางใต้ที่แสนห่างไกลมีดอกไม้เบ่งบานทั่วแผ่นดิน แต่แดนเหนือกลับยังคงหนาวเหน็บยากจะทนทาน ผิวทะเลสาบที่จับตัวเป็นน้ำแข็งใต้แสงจันทร์ยังไม่ละลาย ชายหนุ่มในชุดดำดูราวกับหยดหมึกหยดหนึ่งท่ามกลางสีขาวโพลนที่แสนอ้างว้าง เขายืนเอามือไพล่หลังอยู่ตรงนั้นเงียบๆหากไม่ใช่แขนเสื้อและเส้นผมสีเงินพริ้วไหวไปตามสายลม ใครๆคงคิดว่าร่างของเขาถูกน้ำแข็งจับจนกลายเป็นก้อนหินไปแล้ว สรรพสิ่งไร้สำเนียงเขาเองก็นิ่งเงียบจนกระทั่งจันทร์กระจ่างเหนือศีรษะใกล้จะลับขอบฟ้า เขาถึงได้ขยับริมฝีปากเบาๆ มีคนกล่าวคำพูดที่เจ้าอาจ จะพูด ซ้ำยังมีชื่อคล้ายกับเจ้า เขาบอกว่าข้าทำผิดไป เขาชะงักเล็กน้อยก่อนจะหลุบตาลงมองพื้นน้ำแข็งใต้เท้าข้าผิดไปแล้วจริงๆ ผิดตั้งแต่ตัดสินใจรั้งอยู่ที่แดนเหนือเมื่อ6 ปีก่อน หรืออาจจะผิดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่พบจี้อินเหอที่หุบเขาบัญชาปีศาจ ตั้งแต่กระโดดลงไปในบึงน้ำพร้อมกับนางเมื่อครั้งที่อยู่ในค่ายกล10 ทิศ หรืออาจจะพูดได้ว่าเขาไม่ควรช่วยมนุษย์ไม่ควรช่วยองค์หญิงที่มีชื่อว่าซุนเต๋อให้รอดจากกระแสคลื่นโหมกระหน่ำตั้งแต่แรกเสียด้วยซ้ำความวุ่นวายบนโลกมนุษย์นี้ไม่ควรมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาสักนิดแต่ เขาหันกายเดินจากไปผิดก็ผิดไปแล้วเสียงและเงาร่างของเขาค่อยๆหายลับไปท่ามกลางพายุหิมะสีขาวโพลน หลังจากเอาชีวิตรอดมาได้สติสัมปชัญญะบอกอาจี้ว่านางควรจะรีบไปจากแดนเหนือพาจีหนิงเดินทางลงใต้และหาโอกาสเหมาะๆไล่จีหนิงไปจากนั้นก็เสาะหาสถานที่ที่ตัวเองจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขท่ามกลางโลกมนุษย์ที่แสนวุ่นวายนี้ต่อไป แต่ประหลาดเหลือเกินหลังจากได้พบปีศาจเงือกเมื่อวานนี้อาจี้ก็อยากพบเขาอีกสักครั้งถึงแม้ว่าครั้งก่อนที่ได้พบกันเขาจะเล่นงานนางจนกระอักเลือดก็ตามปีศาจเงือกตนนั้นอันตรายมากนางไม่ควรเข้าใกล้เขาแต่ว่า จู่ๆภาพที่เขาเดินจากไปเมื่อวานก็ผุดขึ้นในสมองของนางตอนที่เขาจากไปทุกคนต่างดีใจมากที่ตัวเองรอดชีวิตมาได้แต่เขากลับเหมือนกำลังหันหลังให้ความหวังที่จะมีชีวิตอยู่และกำลังเดินมาสู่ความอ้างว้างที่ไม่ต่างจากความตายเพียงลำพังอาจี้รู้สึกว่าเขาน่าสงสารมากนี่อาจี้ข้าถามเจ้าอยู่นะ หลูจินเอียนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกระแทกไหสุราลงบนโต๊ะดังตึ้ง เจ้าคิดจะทำอย่างไรต่อไป อาจี้ค่อยรู้สึกตัว เมื่อวานนี้ปีศาจงูพานางกับจีหนิงมาพักที่โรงเตี๊ยมนอกหอบัญชาปีศาจ วันนี้ยังไม่ทันถึงเที่ยงหลูจินเอียนก็อุ้มสุราสองไหมาหา อาจี้มองสุราบนโต๊ะและยิ้มกว้างถ้าดื่มสุราไหนี้หมด วางแผนอะไรไว้ก็เปล่าประโยชน์ทั้งนั้น เอาชามาให้ข้าแทนดีกว่า จีหนิงพูดเสียงเบาขึ้นบ้าง ข้าก็ดื่มชาเหมือนกัน ข้ารู้ว่าคนของจวนราชครูอย่างเจ้าเป็นอย่างไร ไม่บังคับให้เจ้าดื่มหรอกนะ หลูจินเอียนพึมพำพลางคว้าถ้วยใบใหญ่สองใบมารินชาให้อาจี้กับจีหนิง แต่เจ้าเป็นปีศาจไม่ชอบกินเนื้อดื่มสุราแต่ชอบดื่มชาหรือเจ้าคงไม่ได้ฝึกวิชากับผู้บัญชาการปีศาจชอบเก็บตัวสันโดษคนไหนหรอกนะ อาจี้ยิ้มพลางหยิบถ้วยชาขึ้นมาถือเอาไว้ข้าฝึกวิชากับผู้บัญชาการปีศาจจริงๆนั่นแหละ <coughs> หลูจินเอียนหัวเราะหลอกใครกันเจ้าบำเพ็ญเพียรจนมีสี่หางแล้ว ถ้าเรียนมาจากผู้บัญชาการปีศาจจริง คนผู้นั้นก็ต้องเป็นผู้บัญชาการปีศาจที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วแผ่นดินบอกมาสิว่าใครกันที่มีความสามารถถึงเพียงนี้ ชื่อหลินเฮ่าชิงก็เป็นที่รู้จักไปทั่วแผ่นดินจริงๆนั่นแหละอาจี้คิดในใจแต่ไม่กล้าพูดออกมา นางดื่มชาคำหนึ่งกำลังคิดจะตอบกลบเกลื่อนไปจู่ๆก็มีเสียงร้องอุทานด้วยความตกใจดังขึ้นที่ด้านหลัง จากนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นตรงข้างหูข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนสอน ทุกคนหันฝับไปมองเจ้าของเสียงเป็นตาเดียวสีหน้าก็หลู่จินเอียนกับจีหนิงเปลี่ยนเป็นขาวซีดทันที อาจี้เองก็สำลักชาเพิ่งดื่มกลับลงไปในถ้วยนางรีบหันไปมองทันใดนั้นก็พบว่าผู้มาคือชายหนุ่มในชุดสีดำผู้มีผมสีเงินดวงตาสีน้ำเงินปีศาจเงือกผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแผ่นดินตนนั้น ท่านประมุขหลู่จินเอียนพลันตกจากเก้าอี้ดังกรุ่มจีหนิงรีบถอยหลังไปสามก้าวและหลบไปนั่งคูตัวอยู่ตรงมุมห้องส่วนอาจี้ลุกขึ้นมองฉางอี้ด้วยสายตาตื่นตะลึงคนอื่นๆพากันค้อมกายทำความเคารพท่านประมุขท่านประมุขท่านประมุข อาจี้มองเขาแล้วก็หันไปกวาดตามองคนอื่นๆสองมือขยับไปมาไม่รู้ว่าควรทำความเคารพอย่างไร สุดท้ายก็ได้แต่ทาบมือซ้ายไว้กับอกเลียนแบบคนอื่นท่าทางเก้งก้าง คือว่าท่านประมุขอาจี้ก้มหน้าลงในใจอดคิดไม่ได้ว่าคำสองคำนี้พูดแล้วรู้สึกแปลกๆอย่างไรก็ไม่รู้ ฉางอี้มองศีรษะของอาจี้ลุกขึ้นวันนี้ข้าก็มาดื่มชาเหมือนกัน ลุกขึ้นวันนี้ข้าก็มาดื่มชาเหมือนกัน เขาพูดพลางเดินมานั่งลงตรงข้ามนาง โต๊ะตัวนี้มีคนนั่งอยู่สามด้านมีเพียงตำแหน่งที่เขานั่งเท่านั้นที่ว่างอยู่พอเขานั่งลงคนอื่นก็รีบหลบไปกันหมดฉางอี้หันไปมองหลูจินเอียนกับจีหนิงที่ยังไม่หายตกใจพวกเจ้าไม่นั่งหรือ ข้าปวดฉี่หลูจินเอียนลุกพรวดขึ้นพลางใช้มือกุมเป้ากางเกงเอาไว้ใช่ใช่ข้าปวดฉี่ว่าแล้วเขาก็วิ่งหนีหายไปทันทีจีหนิงที่นั่งอยู่ตรงมุมห้องพูดเสียงสั่นขึ้นบ้าง ข้าก็ปวดพูดจบก็รีบตะเกียกตะกายวิ่งหนีไปสุดชีวิตสุดท้ายเหลือแต่อาจี้ที่ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งฉางอี้เงยหน้าขึ้นมองนางเจ้าหลับปวดไหม อาจี้สังเกตดูสีหน้าของฉางอี้นางเอ่ยว่าข้าปวดได้ไหมเล่าทางที่ดีก็ไม่ควรปวดอาจี้ยอมนั่งลงแต่โดยดีไม่ค่อยปวดเท่าไหร่นางพูดแต่ในใจก็อดคิดไม่ได้ ท่านประมุขผู้นี้เมื่อวานดูโดดเดี่ยวเย่อหยิ่งราวกับเหยี่ยวที่บินอยู่บนท้องฟ้าทำไมวันนี้จู่ๆถึงหล่นลงมาในเล้าไก่ของพวกนางได้เล่าหรือว่าเมื่อวานประหารชีวิตพวกนางไม่ได้กลับไปยิ่งคิดก็ยิ่งไม่พอใจนี่ก็เลยจงใจมาหาเรื่องหรือท่านประมุขพูดต่อไปสิ อาจี้อยู่ดีพูดตัดบทพูดอะไรล่ะผู้บัญชาการปีศาจคนไหนเป็นคนสอนวิชาให้เจ้ายังจำเรื่องนี้ได้อีกหรืออาจี้หยุดคิดครู่หนึ่งเวลานางเห็นปีศาจเงือกผู้นี้ในใจจะรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกเห็นได้ชัดว่านางกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อนตหลินเล่าชิงไม่อยากให้ปีศาจเงือกจำนางได้ทั้งยังไม่อยากให้นางเจอปีศาจเงือกเห็นได้ชัดเหมือนกันว่าความสัมพันธ์ของหลินเฮ่าชิงกับปีศาจเงือกคงไม่ค่อยดีนัก อาจี้ไม่คิดจะเปิดเผยชื่อของอาจารย์ตั้งแต่ตอนนี้นางจึงพูดโกหกด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่าข้าล้อหลูจิ้นเอียนเล่นเท่านั้นวิชาที่ข้ามีข้าฝึกเองต่างหากจะว่าไปก็แปลกความรู้สึกที่ต้องพูดโกหกปีศาจเงือกแบบนี้คุ้นเคยอย่างน่าประหลาดคงไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนนางเคยขโมยของมีค่าอะไรของเขามาหรอกนะนางเป็นโจรอย่างนั้นหรือระหว่างอาจี้กำลังใช้ความคิดฉางอี้กรินชาให้ตัวเองแล้วยกขึ้นจิบคำหนึ่งรสขมฝาดของใบชาแผ่กระจายไปทั่วปากเขามองถ้วยชาและถามต่อถ้าอย่างนั้นจะเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่มีหางที่สองได้ตอนไหน มีหางที่สามได้เพราะอะไรยิ่งมีหางที่สี่ด้วยแล้วเจ้ายิ่งน่าจะมีเรื่องให้เล่าไม่น้อยเลยพูดจบดวงตาสีน้ำเงินก็หันมาจับจ้องอยู่ที่ร่างของอาจี้สายตาเยียบเย็นที่จ้องตรงมาทำให้อาจี้เผยอปากขึ้นเล็กน้อยข้า ในสุดนางก็พูดออกมาข้าปวดฉี่ไปเถอะฉางอี้วางถ้วยชาลงกลับมาแล้วค่อยเล่าก็เหมือนกันอาจี้ผลักถ้วยชาให้ห่างออกไปแล้วรีบวิ่งไปหลังโรงเตี๊ยมพอนางจากไปในห้องโถงโรงเตี๊ยมก็เหลือเพียงฉางอี้อยู่คนเดียวนอกจากเสี่ยวเอ้อแล้วก็ไม่มีใครอื่นอีกเสี่ยวเอ้อหันไปส่งสายตากับเฒ่าแก่อยู่นานสุดท้ายเฒ่าแก่ก็เดินมายิ้มเอาใจพลางเอ่ยถามว่าท่านประมุขหลายวันก่อนมีชาชั้นดีส่งมาจากทางใต้ให้ข้าเปลี่ยนให้ท่านใหม่ดีไหมขอรับฉางอี้หันไปมองเฒ่าแก่แวบหนึ่งนับแต่ฝังร่างจี้เหอไว้ใต้ผืนน้ำแข็งฉางอี้ก็ไม่ได้จดจำใบหน้าผู้คนรอบกายอีกในสายตาของฉางอี้ใบหน้าของทุกคนล้วนเป็นเพียงภาพเลือนรางคนที่พบวันนี้กับคนที่พบเมื่อวานล้วนไม่มีอะไรแตกต่างกันที่แตกต่างกันมีเพียงฐานะของพวกเขาเท่านั้นบ่าวรับใช้กุนซือแม่ทัพ แต่วันนี้ฉางอี้กลับมองเห็นใบหน้าของเฒ่าแก่คนนี้ได้อย่างชัดเจนร่องลึกบนใบหน้าของอีกฝ่ายบ่งบอกว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมายแววประจบประแจงและต่ำต้อยในดวงตาเป็นหลักฐานของความหวาดกลัวในหัวใจเขากลัวแต่ก็จำต้องนอบน้อมต่อฉางอี้ฉางอี้เบือนหน้ากลับไปพลางหมุนถ้วยชาขมที่ยังไม่ดื่มไม่หมดเล่น เสียงตวาดของคนชื่ออาจี้ตอนอยู่ที่สำนักใหญ่เมื่อวานนี้ยังดังอยู่ตรงข้างหูข้าคิดว่าท่านอยู่ในฐานะสูงส่งมานานจนลืมความตั้งใจเริ่มแรกไปเสียแล้วการกระทำของท่านในวันนี้ไม่ผิดต่อเหล่าวิญญาณที่ยอมเสียสละเพื่อแดนเหนือหรอกหรือเขาเงยหน้าขึ้นดื่มชาขมลงไปรวดเดียวไม่ต้องแล้วก็พูดเสียงเรียบชานี่ดีมากเฒ่าแก่กระพริบตาด้วยความตกใจฮะชานี่ชานี่เหรอข้านั่งอีกสักครู่ก็จะไปแล้วมีอะไรก็ไปทำเถอะไม่ต้องสนใจข้าขอรับขอรับเฒ่าแก่ลูบศีรษะด้วยความงุนงงพลางสบตากับเสี่ยวเอ้อแวบหนึ่งฉางอี้รินชาตัวเองอีกถ้วยพลางขยับใบหูเบาๆประสาทหูที่แสนเฉียบไวได้ยินเสียงคนสามคนกำลังปรึกษาหารือกันอยู่ที่หลังโรงเตี๊ยมหลู่จิ้นเอียนถามด้วยน้ำเสียงสับสนเหมือนกำลังทำอะไรไม่ถูกทำอย่างไรดีเล่าเรามาฉี่นานเกินไปหรือเปล่าจีหนิงถามอาจี้ถึงผมตัวเองคือปีศาจนั้นพูดว่าอย่างไรนะข้าขอคิดก่อนทันใดนั้นสีหน้าของนางก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมช่างเถอะเราหนีดีกว่าฮะสองคนตาค้างไปไปหนีไปทางประตูหลังกัน เสียงกึกกักดังขึ้นแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอีกฉางอี้มองชาในถ้วยทันใดนั้น เขาก็ยิ้มและยกถ้วยชาขึ้นดื่มก่อนจะปลดป้ายหยกออกมาวางลงบนโต๊ะข้าลืมเอาเงินมาใช้มันแทนก็แล้วกัน พูดจบเขาก็ก้าวออกจากร้านไปสู่ถนนสายเล็กๆที่แสนคึกคักโดยไม่หันไปมองสีหน้าตื่นตะลึงของเฒ่าแก่กับเสี่ยวเอ้ออีกมีใครอยู่บ้างฉางอี้เรียกเสียงเบาชั่วขณะต่อมาบ่าวรับใช้คนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเงียบๆราวกับสายลมเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งพลางก้มหน้ารอรับคำสั่งไปสืบดูว่าปีศาจจิ้งจอกตนนั้นมีกี่หางกันแน่ขอรับบ่าวรับใช้รับคำสั้นๆแต่ยังไม่ทันได้จากไปฉางอี้ก็พูดขึ้นอีกว่าเดี๋ยวก่อนเงาดำชะงักขึ้นเล็กน้อยเงยหน้าขึ้นสิเงาดำตะลึงงันแต่ว่าก็ยอมเงยหน้าขึ้นแต่โดยดีท่านประมุขใบหน้าขาวสะอาดนั้นยังอ่อนเยาว์แต่กลับดูเป็นผู้ใหญ่เกินอายุข้าจำได้แล้วฉางอี้ก้าวเท้าเดินต่อไปเถอะใช่เขาควรต้องจดจำทุกใบหน้าทุกชีวิตพวกเขามอบความไว้วางใจและอุทิศเลือดเนื้อให้เขาพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสักนิดทำไมต้องมาแบกรับความผิดพลาดของเขาด้วย จบตอนที่86